สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาสอน รีไอดี นะครับ เกมเศรษฐีกันนะครับ อันนี้เป็นเศรษฐีภาคแรกนะครับผม ไปดูกันเลยนะครับ ว่าจะรีกันยังไง บางคนไม่รู้นะครับ เห็นเขารีกัน ผมก็เลยจะมาสอนคนที่รู้ ไม่คนที่ไม่รู้นะครับ ใครที่รู้ก็ไม่เป็นไรครับ ดูไปด้วยกันเลยครับ อันนี้ผมก็รีมาแล้วครับ แล้วก็ไปรับในข้อความนี่ มันจะแจกพวกการ์ดเนี่ยเฉพาะเวลาอีเวนต์นะ แล้วก็กดเปิดหาตัวละครไปเรื่อยๆได้สโนไวท์มา โอ้ ได้อนุบิสโชคดีจังเลย แต่ก็ยังไม่ติด meta นะ ไว้นาเดียครับ ก็จะได้ประมาณนี้ แต่ผมก็ยังไม่ชอบอนุมิตนะ ผมจะรีต่อ ก็คือกดลบบัญชีตรงนี้นะครับ แล้วกดติ๊กติ๊กติ๊กลบนะครับ แนะนำให้เป็นบัญชี Google นะครับ มันจะรีได้หลายรอบ ถ้าเป็น ID Line นี่คือ มันจะน่าจะรีได้2รอบมั้ง ผมจำไม่ผิด แล้วมันก็จะหายไปเลย มันก็จะขึ้นว่าลบบัญชีไม่สำเร็จหรืออะไรนี่แหละ แล้วกดล็อกอินใหม่นะครับ เราก็เขียนชื่อตามที่เขาให้เขียนอะไรก็เขียนไปเราก็รอโหลดแป๊บหนึ่งนะครับ สำหรับใครดวงดีนะครับ ก็รีไม่เยอะนะครับ สำหรับใครที่ดวงไม่ดีก็จะรีเยอะหน่อย เราเข้าไปเปิดเหมือนเดิมนะครับ แต่ผมจะเปิดเป็นรับการ์ดรวมเลยนะครับ ผมขี้เกียจไปกดเนี่ย นี่ครับ ไปดูกันเลยนะครับว่าจะได้อะไร ขอให้ได้ตัวดีๆเถอะ โอ้โห เลวาเทียนนะครับ เลวาเทียน เป็นตัวตีบอสอันดับหนึ่งเลยนะครับ ตีบอสดีมาก แต่สำหรับคนนี้เล่นยังไม่ค่อยได้นะครับ อันนี้ผมก็ยังไม่พอใจนะครับ เราจะไปรีใหม่ แล้วกดลบเหมือนเดิมครับ ลบไปเรื่อยๆครับ ทำอย่างนี้วนไปนะครับ จนกว่าจะได้ตัวที่เราต้องการนะครับ